ขอบคุณครับผม
ชื่อก้อยค่ะ
เดี๋ยวเจอกันข้างในนะครับผม
ไปก่อน
เจอกันข้างในครับ
ไอ้นี่แหละ
จากจับมือเลย จังจีนะแม่
โหใจว่าไหนวะ
โอเคครับพี่น้องครับก่อนอื่นก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาทอพิเชียลครับ อันนี้ผมพาพามาเที่ยวบรรยากาศอยู่เขาวัดนะครับผมมาทำบุญกันด้วยครับเมื่อกี้ก็ทำบุญไปแล้วนะครับผม วันนี้มากับ หนึ่งสองสามสี่สี่สหายห้ากับผมนะครับพี่น้อง แล้วก็มาผ่อนคลาย กับเสี่ยจ่อยเหมือนเดิมครับเสี่ยจ่อยจัดเต็มอยู่แล้วครับ กับป๋าแซกด้วย <laughs> มันแต่นั้นมันแต่เช้าเลย วัดสวยครับสาธุ สุขารามด้วยยินดีไม่แห้งเด้อมาเที่ยวไปมวน ยินดีสบายด้วยครับเด้อ มันมีคอนเสิร์ต ก็มีหมอลำ หนึ่ง รุ่งทิวา นะครับผม หมอลำบรรยากาศ พระเจ้า บรรยากาศครับ เอ๊ะ สามโมงมา ฮะ ฮะ แซกเลยแซกสองคนหนึ่ง บรรยากาศดีมากเลยนะครับ หนึ่งรุ่งทิวา อำนวย อำนวย
กราบการงานใหญ่ว่าอีสานพ่อนเรศวรผู้คนทั่ว ทั้งมวลกราบไหว้วันตาไม่เคยแช่ ศรัทธาหลัง และต้องเพียงกายไม่มี สุขใจเมื่อได้มาเยือน
แต่
เมืองเขื่อนขัน
เฮ้ยนี่อยู่
น้องบัวลำพู สุขใจ
อันนี้
เมื่อได้มาเยือนถิ่นเมืองเขื่อนขัน
ผู้สาดนะ มันได้ฟังบน
น้องบัว ลำพู
บทเพลงศิลปะวัฒนธรรมจังหวัดหนองบัวลำภู
ได้
จากบทประพันธ์ของอาจารย์คมเพชรธนวัฒน์
ยังชัดป่ะ ยังชัดป่ะ เอาไปอยู่ฟังนั่นบ่อยู่ซื่อ มองโตนั่นไหม มันมาเห็น กับเมืองฟังเพลงเลย ผู้สาวนักกันได้บ่
มีบ่น้องผู้บ่าวสักหน่อย
ไปเริ่มน่าจะยังไม่หัวนั่งเข้ามา เมื่อทันแท้
บอกกล้าบอกใคร หัวใจมันเบาลุ่นน้องได้เพียงจอบจอบก็มองหมายปองเอาไว้ในใจ เฝ้าลอยโซตา ยามเข้าผ่านมาผ่านไป เว้านำจะคำยิ้มให้ หัวใจคือจังมีแหง อยากควงแขนยางสิพอมีหวังอยู่พอ รุ่นน้องนั่นจังแม่นลอ ใจน้อหักเอ้ยคิด
ไปว่า นั่งนั่นบ่ที่นั่งกัน
อย่า
อยากเด้ อยากสีไว้ใจเอา ว่าไปบ้านเขา อยากจะละคารวะเดี๋ยวละเบ้
ฮะ ไม่
เส้นทางนาละนม
ได้ นั่งเบิ่งกันมาละ
ความสมกันดอกละเอียดละเอ้ย ได้ ลอกเอาแล้วมาอยู่เอา นี่ไงอีก มากกว่ามันยุบจะมาไหลแล้ว พยานโควิดอยู่ เนี่ย
มันสิมันอยู่ผมเถ่าผมทางนู่นนี่
กระเทาตัวน่ะเทา แม่ กระเทาอีตัว เขามีอารับ
จะเอิ้นกู
แม่ถือมาถือไปเบิ่งเลยถือมา
แม่โอ๊ย ใหญ่เขามีโอจีเขามีอัลบั้มแล้วฝ่ายพระเจ้ามีอัลบั้มห้าได้เปลี่ยนเต้าน้ำเขา
อย่างเต่า
ไว้อันกระเต้าสิวอันกระสิเต้าอ้วงไปทั้งตัว ที่พระว่าอัลบั้ม
บ้านใด
ไอ้ฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่
กะหักคือกันละน้อง
เสียงว่ายังไงล่ะ
ไม่รู้อย่างที่อย่างฮือ
ผู้สาดข้างบนนี่
ว่าต่อแม่มันดอกเว้ย
สอยสอย พี่น้องฟังสอย นกแต่แต่ขลาดกินมือเศร้านี่
ต่อปูสาดต่อ
มาซอยหมูวนฟังอยู่เนาะ
เนาะสาดปูครับพี่น้องครับ
ถึง ตา
สาดปูปูสาดเลย
คุณจังสี่ แต่ผู้หญิงคนนี้ ไม่เคยปล่อยให้หญิงเหงาขามคืนเด้อค่ะ
ไม่ขอเสียงพี่น้องผู้บ่เคยปล่อยเหงาขามคืน
แต่ผมจอยเป็นตรงนี้ใส่เนาะ
แม่ ต้องแจ็คแม่อีบ่เนี่ย
ใจว่าเราเพลงตายอยู่นี่ ภาษาลูกที่ว่ามีงานเดียวนึงงานใดก็ถือเป็นยกเลิกยกเลิก
จะมาเสียกันใดกว่าที่
คุณจะพาลงกรุงเทพ
อีหลีกี่
ไปดูซอยทองรอคุณ
เอาคือไปใกล้หมองมันเนี่ย
ว่ามันก็ยึดตั้งอ่ะ
คือไปใกล้
ที่บ้านไปหาจอบ
รับจอบ
ไปหารับจอบหาเล่นจะลงตั้งความเฟ่
ใช่ใช่
มีเมียเขาอยู่ที่เขาอดตาย
อดตายแล้วแต่พญาหนึ่งจะอดตายว่ามีลูก
กินแล้วเนาะ
เป็นยัง
น้ำปลา
คนแม่เนี่ยมันคือไข่มดแดงแท้
จะตีราคามันยังสูงมา
เอากูลืมมึง มันมันมีที่เอาดาบไปทั้งหนา
ว่าจะเจอดักไว้ข้างหน้า
คือเห็นได้
ครับเบิ้งตลกครับเบิ้งตลกเบิ้งตลก
เอา
ตลกมาแล้วครับตกลงมาแล้ว
เอา อันนี้จะดาบ
ด่าที่กัน
แต่
คือกันอีหลีแล้วอีหลี
ยี่ห้า
คนสองด่ากันเลย
ประทับรถที่วัดสู้ได้ดังคนกิน
มึงถึงแปดมึงกูไปแข่งไทย
ไปนะตัวเนาะ
หนึ่งสองสามสี่
มีสามมีมีสี่หาคนอีกแต่เราก็คือหลายคนอีกอยู่
เอาได้เจงกันดิ
ไปมาแล้ว
อี
มา
แต่ละ
บอกมึงหลายเทื่อแล้ว บ่คือบ่จับจ้าเทื่อบอกอย่าไปอย่าไป มองคนหลายๆกูบอกเลยว่าอย่าไปอย่าไปมึงย่านบ่โควิด
กูดีก็ได้
ถ้ามึงเจอกูเดี๋ยวมึงสี่โดนโควิดบักสักอย่างสัก ฮะ กูก็บอกมึงหลาย
กูสาดเดี๋ยวเขานั่งโต๊ะกันเขาถ่ายคลิปกัน
แกกู แกแม่มึงนี่ กูก็บอกมึงหลายเทื่อกูบอกว่าอย่าไปอย่าไปมึงคือบ่เชื่อกูตาย
ลูกขาเข้าแม่
กูบอกมึงจับจับก็บ่เชื่อมึงปักมึง ตายซะ มึงลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้มึงลุกขึ้นมา มึงจะแก้ใส่กูแท้กูบอกมึงหลายเทื่อแล้วกูบอกหลายเทื่อแล้วไม่บอก
ทำไม
บ่แม่นนี่นี่เป็นญาติ
บอกมึงหลายเทื่อแล้วว่าจะไป
ว่าแล้วก็ยังให้มันสูน
ได้ไปแม่ไปแล้วที่ปอบ เอาคือไม่เคยลูกมันผู้น้อยป่านนี้ ลาตัวไปลูกมันเรื่องตี
กูนี่ผัวมัน
อีหยังก่อ
ไฟผัวมันไฟผัวมัน
อีปอบเฮ้ยกูใช้มือบ่อยากมาเอาเขียดเพชรกู
เอาฝนตกหมู่บ้านข้างว่ามีสิถ่วมมึงตัวกูไม่ใต้ห้องกูเอาแม่มันรวดเดียว
แล้วจะมาถามเนี่ย
เออ
อันนั้นว่าจะที่กระสีเปลี่ยนแล้วเขาที่บักปอบ
ที่หานก็ได้
ว่าจะถามเนาะ
เอามาอย่างผัว
ไอ้เจ้าจะดูถูกเด้อ
พี่แก้วด้วย
ที่มาโรงเทพ
เอาไปแล้ว หัวข่อยมีความสามารถจะให้ข่อยถามมึงนะถึงกูถามมึงอีกรอบนึงนะมึงถือมาแม่มึงหยังถังนี่ระวังมึงจะถังนี่ว่ามึงสร้างกัน
พลังหนึ่ง
มึงถือมาแม่มึงหยัง ตื่นกูจะได้กู
แต่ว่ามันต้อง นับไปถึงบักข้านี่มึงใช้เบ็ดกบได้กี่ มึงถือว่านั่งกูว่ากรุงเทพนะ
จักได้อยุทางนอนนี่บ่
เพิ่งกับไปเดี๋ยวไม่เนาะลูกก็ผัวข่อยแต่มาเรียบร้อยเดี๋ยวนี้
รถตู้เขาอย่างคนเป็นอย่างไรล่ะเอาแต่คนมีความสามารถไป
ผมมีอ่ะต่อ
เอาเจ้าคือจังสิมาดูถูกผู้ข่อยครอบครัวข่อยแท้ เจ้ อุ้ยเจ้พะนะ
มันเก็บเอแล้วรถกะหรี่ด้วยนี่ แต่กูถามเนี่ย ขี่รถไปแล้วกรุงเทพมันต้องมีความสามารถไม่ไหวพี่
มีเบิ้ล
ว่ามันจะไปแม่ค้าผมน้ำมือถือถามใครตอบได้ อะไรก็รู้อะไรก็เห็นตอบได้หมดทุกอย่างถามนะ
ไปถามมันดู
ปลาอะไรปากกว้าง
ปลาลา
นั่นกว้างปลาอะไรปากกว้าง
ปลากระป๋องเปิดฝา
เนี่ย ให้มาถามได้บัด
ไม่หยัง
ปลาอะไรคนเกลียดที่สุด
ปลายุบ
ขี้เกียจกูนะ
กูไม่ได้ว่าเองเด้อ ถ้าบ้านปอบมันพากูว่าเด้อบอกกูว่า
ถ้ากูคอยเรียนใกล้อันมองที่เขาคู่แค่
อย่างนี้กูไม่ได้เรียนโครงการไปย้อนเล่าอีเด้อ
หาหมองไปกินข้าวพี่
มานี่
อาจจะเงินเล่าชนะกูก็ยังบ่ได้กูเห็นศูนย์
อีปอบเพิ่งสแกนน้ำมาพัน
นี่สารนาเหี่ยวเลย
กูสิได้ท่าแป้งว่า
ไปก็ที่ไปเขาต้องซ้อมสักวัน
แม่น
พุทธเจ้าเรียนนิดหนัง
อยากตอบมันก็สิแล้วนะ
โอ๊ยปอบมึงเอ้ยกูละตื่นเบิด เอายิ่งกันลงไปตุ๊กตาปากันไปลงไปดูโป่งพี่พี่ดูพี่ ว้าย
เอามึงมือเกี่ยวอย่างนั้นเพิ่นเอง
ว้าย กูปาด ฉลองโบสถ์ที่คนสร้างสุรินทร์ นี่แหละมึงเบิ้งโลดเนี่ยโตมันเบิ้งโลดโอ้ย อย่า สะดอกคอว่า มารอดวางขากูเนี่ย
เห็นอีหานกูเลยหันใจบ่อิน กูถามมึงบอก
ถาม
ผู้หายกันถิ่มหันใจคือมูหลุด
ค่อยจะหันใจอิ่มอยู่ได้ล่ะ
ต้องชอบจะต้องพักไป
จ้า
เอาจัดแถวตามอายุหัวใจอยู่ข้างหน้าใครอายุมากอยู่ข้างหน้า
ไอ้ปวดหัวแถว ไอ้หัวแถว
โอ้ยจำยากเนาะ จัดแถวตามความสวยกันเถอะนะ วันนี้กว่ามันสวยหักสวยแน่
สวยจนแดดออกคุณแล้ว
จะสวยจะใช้อะไรไป
ได้แล้วค่ะ
กูเดี๋ยวไม่เห็นงูทั้งหมดแถวตรง อย่าล่ำหนา กูเดี๋ยวไม่เห็นเขาขนาด
เอาเพียงจังไหนเนาะไม่ค่ะ
ทั้งหมดแถวตรง อย่าล่ำหนา
คุณล่ำหนามูไม่อยู่นี่ค่ะ
เอายี่ห้าถอมาดูพี่แล้วถู
บอกเป็นอะไร จ้างชีวิต
ถามอะไรต้องตอบได้นะมีไหวพริบ ที่ถามยังไง เอ่ยชื่องูที่ไม่มีพิษมาคนละชนิด หนึ่ง
งูลูกเสีย
งูสิง
หาวัดมึง
งูอะไร
จะมาบอกว่างูงูป่า
งูอะไร
ต่อต่อต่อผู้สาว
งูอะไร
งูลิโอ
ซื้อน้ำแข็งมาแล้ว
มันไม่จริงกับมิลิโอจ้า
ซื้อน้ำแข็งมาแล้ว
เอาไว้ เอางูที่ไม่มีพิษ งูอะไรที่มีพิษ
งูเขียว
งูอะไร
แต่เขียว
ไม่นี่นั่นบอก
แต่
เขาที่ห้ามเก่าหาแต่นั้น
ข้างหลัง
เอามึงคือว่าเห็นมันเบื่อ
งูอะไรที่มีพิษ
งูเขียวหางใหม่
เขามากับใคร เขามากับใคร
งูหู
ก็มันทำดีด้วย ก็มันทำดีด้วย
งูอะไร
ว่าป่ะ
งูจงอาง
งูอะไร
งูทางทาง
งูอะไร
งูทำบุญ
บอกกันถ้าหมุนว่าใส่
ทำทางกระทำบุญเลยตัว
เอาที่รถแบบเทต้องเก่งทุกคน เพื่อนบอกใส่ร่างกูจำร่างได้ ว่าไปอยู่
คุณแล้วคุณแล้ว
บอกให้ร่ำร่ำได้บอกให้ร่ำร่ำได้
คนหลายว่ะ
ซ่อม
แต่มันบางบางบาง
คนละเพลงห้ามสามกัน
ไอ้เรื่องบางๆนี่นั่งไป
เราเพลงหยัง หัวมา เราเพลงหยัง
เจ้าบ่ดู
เราเพลงหยัง
ในห้างมหาเสน่ห์
เราเพลงหยังก่อน
ในห้างมหาเสน่ห์
ที่เรา
โอเคครับผมคลิปนี้ผมขอฝากเป็นเท่านี้นะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม แล้วถ่ายให้ช่วงบรรยากาศสนุกๆให้ดูอีกนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย